วินาที F-16 เราถล่มฐานปืนใหญ่ที่ซ่อนในปราสาทตาควายจนพัง แต่รู้ไหมครับว่า พวกเขากำลังปั่นคลิปปลอม อ้างว่าไทยใช้เครื่องบินดำดิ่งยุคฮิตเลอร์มาทิ้งระเบิด อยากรู้ไหมครับว่า ใครกำลังหลอกใครกันแน่ อ่ะ คุณผู้ฟังครับ สถานการณ์ตอนนี้มันเดือดสุดๆ เรามาไล่เรียงกันแบบเร็วๆเลยนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เช้ามืดจนถึงตอนนี้ ย้อนกลับไปตอนเช้ามืดวันนี้เลย ประมาณตี 5 เสียงปืนใหญ่มันดังลั่นขึ้นมาเลยครับคุณผู้ฟัง ฝั่งกัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนเลย ทั้งปืนใหญ่ทั้งลูกระเบิด พุ่งเป้ามาที่ฐานอนุพงศ์ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่แหละ เสียงมันดังสนั่นจนบ้านเรือนแถวชายแดนสั่นไปหมด พี่น้องเราที่อยู่แถวนั้นต้องตื่นกันแบบโกลาหลเลย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ พวกเขายิงถล่มเข้ามาไม่หยุดเลยคุณผู้ฟัง แน่นอนว่าทหารของเราก็ต้องตอบโต้ตามกฎการประทะ เราก็ยิงสู้กลับไปทั้งปืนเล็กปืนใหญ่ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ ฝั่งโน้นยังคงยิงลูกระเบิดเข้ามาเพิ่มอีก แล้วเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น การยิงของพวกเขาน่ะทำให้ทหารไทยของเราต้องเสียชีวิตไปหนึ่งนาย แล้วก็บาดเจ็บอีกสองนาย ผมนี่พูดแล้วยังเจ็บใจแทนพี่น้องทหารที่กำลังปกป้องแผ่นดินเราอยู่เลยกล้าดียังไงมายิงใส่บ้านเราก่อนแบบนี้ ทีนี้ล่ะครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ พอเข้าช่วง 7 โมงเช้ากองทัพอากาศของเราไม่รอช้าแล้วครับ F-16 จำนวน 6 ลำ ทะยานขึ้นฟ้าทันที บินตรงดิ่งไปที่ช่องอานม้า แล้วก็เริ่มปฏิบัติการเลย คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามผมนะ คลิปจากจอมอนิเตอร์ของนักบินที่เราเห็นกันนะมันชัดเป๊ะเลย นักบินของเรากดปุ่มไข่หรือก็คือลูกระเบิดนั่นแหละจำนวน 8 ลูกถูกทิ้งลงไปตรงเป้าหมายเป๊ะๆเป้าหมายคืออะไรนะเหรอ ก็คือฐานปืนใหญ่ของพวกเขานั่นแหละ แล้วก็คาสิโนเจ้าปัญหาที่มันไม่ใช่แค่คาสิโนธรรมดาธรรมดา แต่มันถูกดัดแปลงให้เป็นรังของพวกแก๊งสแกมเมอร์ แล้วก็ยังใช้เป็นที่ซ่องสุมอาวุธ เพื่อเตรียมยิงใส่ไทยเราอีกด้วย วินาทีที่ระเบิดลงนะคุณผู้ฟัง ตูม ตูม ควันสีดำโขมงพวยพุ่งขึ้นมาเต็มฟ้าเลย ไฟแลบแปลบปลาบออกมาจากกลุ่มควัน มันพังพินาศย่อยยับไปเลยครับ โดยเฉพาะ 2 จุดหลักที่เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่ 8 และที่ 9 ของฝั่งนั้น พังเรียบ โอ้โห มันเหมือนฉากในหนังแอคชั่นเลยนะ แต่นี่คือเรื่องจริงของจริงที่เกิดขึ้นวันนี้ ที่สำคัญคืออะไรคุณผู้ฟังรู้ไหม F-16 ทั้ง 6 ลำของเรากลับฐานอย่างปลอดภัย ใช้เวลาต่อรอบบินแค่ 20 นาทีเท่านั้นเอง รวดเร็วเด็ดขาดแล้วก็แม่นยำ แล้วล่าสุดตอนบ่ายๆนี้นะ ก็มีรายงานว่าปฏิบัติการรอบที่ 2 เริ่มไปแล้วด้วย โจมตีเป้าหมายเพิ่มเติม ไม่มีพลาดเป้า ลองนึกภาพนักบินไทยเรากดปุ่มสิ ฝั่งโน้นคงช็อกตาตั้งไปแล้ว แล้วพอโดนของจริงเข้าไปแบบนี้ พวกนั้นเขาทำยังไงกันต่อนะเหรอ เดี๋ยวคุณผู้ฟังฟังต่อนะ เพราะเรื่องที่พวกเขากำลังทำอยู่ตอนนี้ มันเด็ดกว่าเรื่อง F-16 อีก เอาละครับคุณผู้ฟัง แต่เดี๋ยวก่อน หลังจากที่เราได้เห็นคลิปวินาที F-16 ของเราถล่มฐานจนควันโขมงไปแล้วเนี่ยนะ ฝ่าย IO หรือก็คือฝ่ายปฏิบัติการข่าวสารของกัมพูชาน่ะ พวกเขาไม่ยอมง่ายๆหรอก พวกนั้นรีบออกมาปั่นข่าวทันทีเลย ปั่นข่าวเพื่อหลอกคนในประเทศของเขาเองนั่นแหละ ล่าสุดเลยนะ พวกเขาปล่อยทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปวิดีโอออกมา แล้วอ้างว่าอะไรคุณผู้ฟังรู้ไหม เขาอ้างว่าเครื่องบินที่ไทยใช้ทิ้งระเบิดใส่คาสิโนที่ช่องอานม้าน่ะ มันคือเครื่องบิน Stuka Junkers Ju 87 เฮ้อคุณผู้ฟังบางคนอาจจะงงว่า Stuka คืออะไร ผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆ มันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบดำดิ่ง รุ่นเก่ากึกเลยนะ เป็นเครื่องบินของนาซีเยอรมัน สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนู่นเลย ของกองทัพฮิตเลอร์นะแล้วประเด็นที่มันพีคสุดๆ คืออะไร คือประเทศไทยเราไม่มีเครื่องบินรุ่นนี้ในประจันการแม้แต่ลำเดียว ไม่มีเลยสักลำ โอ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ภาพที่พวก IO เอามาปล่อยว่อนกันในโซเชียลตอนนี้ มันคือภาพจากหนังสงครามชัดๆ บางภาพก็มาจากเกมด้วยซ้ำ เป็นเครื่องบินใบพัดหน้าตาโบราณรานที่คนเคยเห็นกันในสารคดีสงครามโลกนั่นแหละ เอาภาพเก่าเก็บอายุ 80 กว่าปีมาแปะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยนี่คือเครื่องบินที่กองทัพไทยใช้ เพื่ออะไรก็เพื่อจะล้างสมองคนของเขาเองไง ให้เชื่อว่าไทยเป็นผู้ร้าย ใช้ของเก่าๆมาทิ้งระเบิด คือมันตลกมากคุณผู้ฟัง ทางสื่อของไทยเรากับหน่วยงานของกองทัพนะ เขาประทับตราตัวใหญ่ ๆ เลยว่า Fake News 100%มันไม่ใช่ภาพจริงที่เกิดขึ้นในวันนี้เลยแม้แต่น้อย เฮ้ย นี่มันปั่นกันแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะ เอาเครื่องบินยุคฮิตเลอร์มากล่าวหาว่าเป็นของไทย พวกนี้เขาหลอกกันเองในประเทศได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วตอนนี้เลยนะ ในโซเชียลเนี่ยว่อนเลยครับ คลิปที่พวก IO ปั่นกันนะโพสต์กันรัวๆเลย บางโพสต์ก็ไปไกลถึงขั้นบอกว่าไทยใช้ Stuka ไปถล่มปราสาทพระวิหาร ซึ่งมันคนละเรื่องเลย ของจริงคือ F-16 ของเราโจมตีแค่ฐานทหารที่ซ่อนอยู่ใกล้ๆเท่านั้น เราไม่เคยไปแตะต้องตัวโบราณสถานเลยแม้แต่นิดเดียว สื่อใหญ่ๆ เขาก็ยืนยันข้อมูลตรงกันหมดแล้ว ประเทศไทยเรายึดถือกฎสากลเสมอ เราตอบโต้แบบเด็ดขาดก็จริง แต่เราไม่เคยทำอะไรเกินเลยขอบเขต คุณผู้ฟังลองคิดดูสิ ฝั่งเราน่ะมีคลิปจากจอมอนิเตอร์ของ F-16 เป็นหลักฐานชัดๆ ว่าเราถล่มอะไร ถล่มคาสิโนที่ดัดแปลงเป็นรังโจร ถล่มฐานที่ตั้งปืนใหญ่ มันพังก็เพราะเขาเอาของผิดกฎหมายไปซ่อนไว้เอง แต่ฝั่งโน้นน่ะเหรอ มีแต่ภาพปั่นจากหนังสงครามโลก ตูม เสียงระเบิดของเราเป็นของจริง แต่ภาพที่เขาปั่นน่ะมันขำสิ้นดี แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคุณผู้ฟัง มันยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดถึง คือเรื่องปราสาทตาควาย เอาละครับ ทีนี้เราขยับมาดูกันที่พื้นที่จังหวัดสุรินทร์บ้าง ที่ปราสาทตาควาย มีรายงานข่าวออกมาว่า ตัวปราสาทพังเสียหาย ซึ่งมันพังเรียบร้อยจริง ๆ คุณผู้ฟังครับ แต่มันพังเพราะอะไร มันพังหลัง F-16 ของเราเข้าถล่มฐานทหารของกัมพูชา ที่แอบมาตั้งเจนจิ ซ่อนอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ในบริเวณตัวปราสาทนั่นแหละ คุณผู้ฟังเข้าใจใช่ไหมครับ คือพวกเขาใช้โบราณสถานเป็นโล่กำบัง ใช้เป็นจุดยิงปืนใหญ่ข้ามมาฝั่งไทย พอเราจำเป็นต้องทำลายต้นตอของภัยคุกคาม เขาก็จะโวยวายว่าเราทำลายมรดกทางวัฒนธรรม เฮ้อมันเป็นแผนของเขาอยู่แล้ว แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ฝั่งกัมพูชายังยิงปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ใกล้เคียงอีก ทั้งที่ช่องกลางแล้วก็ที่ตาเมือนธมทำให้ชาวบ้านในฝั่งสุรินทร์ต้องอพยพกันอย่างโกลาหลเลย วิ่งหนีเข้าหลุมหลบภัยกันวุ่นวายไปหมด แต่โชคดีที่ทางการของเราเตรียมพร้อมรับมือไว้แล้ว พี่น้องคนไทยของเราถูกอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงทั้งหมด 100%แล้วครับ ยืนยันว่าไม่มีพลเรือนไทยได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม พี่น้องคนไหนที่อยู่ทางสุรินทร์ศรีสะเกษช่วงนี้ถ้าเห็นรถทหารวิ่งเยอะหน่อย ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาไปดูแลความปลอดภัยให้เรานี่แหละ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนบ่ายแก่ๆนี่เลยนะ ฝั่งกัมพูชายังพยายามยิงโดรน ยิงปืนกลข้ามมาเรื่อยๆ แต่ทหารของเราก็ตอบโต้กลับไปทันที เราไม่ได้เสียเปรียบเลย ส่วนพื้นที่ใกล้เคียงปราสาทพระวิหาร ก็มีรายงานว่าฐานที่ตั้งยิงของเขาถูกเราถล่มไปแล้ว 3 จุดทำให้ตอนนี้สถานการณ์โดยรวม ถือว่าฝั่งไทยเราควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เปรียบอย่างชัดเจนครับ ฐานที่มั่นของพวกเขาน่ะ มันพังก็เพราะเขาเอาของอันตรายไปซ่อนไว้ในที่ที่ไม่ควร ของพวกนี้สร้างใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้เราต้องปกป้องแผ่นดินของเราคืนมาก่อน ส่วนเรื่องโบราณสถานน่ะ ผมเชื่อว่าถ้าเรื่องมันสงบลงเมื่อไหร่ กรมศิลปากรของเราก็ยินดีเข้าไปช่วยฟื้นฟูบูรณะให้อยู่แล้ว สรุปเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะคุณผู้ฟัง คลิปวินาที F-16 ของเราถล่มรังโจรที่ช่องอานม้า จนควันโขมงเป็นของจริง ส่วนฝ่าย IO ของเขาก็กำลังปั่นเรื่องเครื่องบิน Stuka กันอย่างเมามันเพื่อล้างสมองคนของเขาเอง และปราสาทตาควายที่พังลง ก็เพราะมันถูกใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหาร วันนี้ประเทศไทยของเราตอบโต้อย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องบ้านของเรา พี่น้องทุกคนต้องคอยติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากจริง ๆ ผมจะคอยอัปเดตให้คุณผู้ฟังทราบเรื่อยๆ สถานการณ์มันเปลี่ยนไว ผมจะสรุปข่าวใหม่ให้พรุ่งนี้ ถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้ข่าวก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบนะครับ วันนี้ประเทศไทยของเรายืนหยัดอย่างสมศักดิ์ศรี ไทยจงเจริญ พรุ่งนี้มีคลิปอัปเดตเด็ดกว่านี้แน่นอนครับ